ต้มค่ะ ฟินสุดๆค่ะ
ค่ะเมนูวันนี้มันสีม่วงต้มค่ะ สูตรก็มีตามนี้เลยนะคะ ก็มีมันสีม่วง ขิง ใบเตย แล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ แค่นี้เองค่ะ ลองมาดูวิธีทำกันนะคะ เราเอานำมันสีม่วงมาปอกเปลือก มันสีม่วงนี่มีประโยชน์นะคะ ช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยชะลอความแก่ ช่วยบำรุงผิวพรรณได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย เราล้างเสร็จแล้วปอกเปลือกแล้วล้างแล้ว แล้วก็มาเฉาะให้พอดีคำค่ะ จากนั้นเราก็นำขิงมาขูดเปลือกออกนะคะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด ก็นำขิงมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วใช้สากกระเบือนะคะ ทุบๆนิดๆ อ่าก็ไปเด็ดใบเตย จากนั้นไปเด็ดใบเตยที่บ้านเราปลูกไว้นะคะ ใส่โอ่งไว้เฉยๆ แล้วก็มาล้างน้ำให้สะอาด วิธีต้มให้อร่อยก็ใส่ขิงไปก่อนค่ะ ต้มจนกว่าน้ำขิงจะออกนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตย ให้หอมน้ำขิงและหอมใบเตย เดือดให้สุกก่อนนะคะ จนน้ำเหลืองๆค่อยใส่มันลงไปค่ะ รอมันนิ่มนะคะ ต้มจนมันนิ่ม ตักฟองข้างๆหม้อออกด้วยนะคะ พอนิ่มเสร็จแล้วค่อยใส่น้ำตาลนะคะ ลองชิมดู ไม่ต้องหวานมากนะคะ ก็ทานได้เลย ประโยชน์ของมันสีม่วงมีประโยชน์มากนะคะ ลองกินดูนะคะ
ค่ะ มันต้มค่ะ หอมกลิ่นใบเตย หอมกลิ่นขิงนะคะ แล้วก็ อืม มันนี่นุ่มนิ่มมากค่ะ ซดน้ำร้อนๆนี่อร่อยมาก ลองชิมทำทำดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรแนะนำก็แนะนำที่ใต้คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมติดตามครูพี่ต๋อยนะคะ จะได้นำคลิปดีๆมาฝากกันค่ะ ขอบคุณค่ะ